สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเดินทางกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เป็นวัน Good Friday นะคะ เป็นวันศุกร์ค่ะของแคนาดาค่ะ เป็นบ้านเฮาก็สิเป็นวันที่ 15 เนาะพี่น้องเนาะ 15 สงกรานต์ก็ขอสวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทยนะจ๊ะ ตอนนี้จอยกำลังเดินทางไปสกีค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นหน้าเขาเจ้าสิปิดฤดูกาลสกีค่ะ ก็เลยพาลูกพาผัวไป ก็เลยพุ้นละพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ข้างทางพี่น้อง เดี๋ยวนี้ถนนหนทางก็สิขี่ง่ายกว่าเก่าหน่อยหนึ่ง บ่ค่อยมีรถมีลาปานใด เพราะว่ามันเป็นช่วงเข้าสปริงนะนะจ๊ะพี่น้อง ก็ง่ายกันนะคะ เบิ่งบรรยากาศข้างทางค่ะ จนไปฮอดสกีรีสอร์ทพุ้นล่ะ ข้อยก็บ่มีหยังถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง ก็มีแต่วิว มีแต่กกไม้เนาะพี่น้องเนาะ มาสวัสดีปีใหม่หมู่เจ้าซื่อๆ ดอกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง ข้อยคายากช่วงนี้ จักมันยากอิหยังก็ยังว่า ก็คิดฮอดหมู่เจ้าอยู่ มาจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศข้างทางสวยๆ กันเนาะจ้ะ บ่มีหยังมาฝากก็เอาหิมะมาฝากหมู่เจ้าล่ะ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง Joy Channel Canada นะคะ หรือว่าช่อง Joy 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 นะจ๊ะพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้มาอยู่โดนพี่น้อง ข้อยคายาก จักแม่นข้อยยากอิหยัง ข้อยก็เลยเพิ่งมาเฮ็ดคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งนะจ๊ะ จอยมาอยู่สกีรีสอร์ทจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศสกีรีสอร์ทใกล้ๆ กันนะจ๊ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิประมาณทุ่มกว่าค่ะ ทุ่ม 20 นาทีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวจอยให้เบิ่งสกีรีสอร์ทเขาเจ้ากำลังเกตอันนั้นนะคะพี่น้อง เกตหิมะ ไปเลยพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิเป็นแนวใด คิดฮอดหลายอยู่ บ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดคลิปกัน ยังว่าจักแม่นยากอีหยัง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าสกีค่ะ เขาเจ้าสิเปิด สิเบิดหน้าสกีแล้วนะพี่น้อง มันเข้าเดือนเมษาเนาะค่ะ ก็เลยมาสวัสดีปีใหม่นำหมู่เจ้านำเนาะ มื้อนี้วันที่ 15 ของแคนาดานะคะ มื้ออื่นก็สิเป็นวันที่ 16 ขอให้หมู่เจ้าถืกหวยรวยทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวจอยสิมาเบิ่งบรรยากาศกันนะจ๊ะ นี่ใกล้ตะเว็นสิตกดินละพี่น้อง มื้ออื่นเช้าผัวข่อยกับลูกข่อยเพิ่นก็สิไปสกีกันนะจ๊ะ ข้อยก็นั่งอยู่เฮือนนะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศทุ่มหนึ่งกว่าๆ เกือบ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง หิมะก็ยังมีอยู่จ้ะ เพิ่นสิเบิดฤดูกาลกันนะคะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตบาดคำเด้อ เว้าผิด สวัสดีปีใหม่ สวัสดีสงกรานต์นะคะ Happy Thai New Year เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยอยู่ระเบียง ข้อยเว้าอันนี้บ่ค่อยได้ เดี๋ยวข้อยสิเข้าไปในห้องข้อย เดี๋ยวข้อยจั่งสิเว้ากับหมู่เจ้าแฮงๆ ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ข้อยก็เป๊กจักหน้อยหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง เป๊กนะคะพี่น้อง เป๊กวันละนิดจิตแจ่มใสนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ มาพี่น้อง มาเข้าไปในห้องกัน หนาวโว้ย บรรยากาศห้องก็เป็นห้องธรรมดาค่ะ ก็แค่มีครัวนะคะพี่น้อง แล้วก็มีตู้หยอกตู้เย็นคือธรรมดานะคะ ก็มีโซฟานะคะพี่น้อง ก็มีเตาผิง จอยบ่ได้เปิดโทรทัศน์หน่อยหนึ่ง มันก็สิเป็นสกีหน้าบ้านไอ้ข้างระเบียงจอยนะคะ จอยก็สิบ่ได้ขึ้นเขาไปกับผัว ก็ให้ลูกขึ้น ให้ลูกกับผัวขึ้นกระเช้าลอยฟ้าไปนะพี่น้องเนาะ มืดๆ ข้อยก็บ่เปิดไฟเด้ ข้อยเปิดไฟ หัวแต่มาประมาณอันชั่วโมงกว่าๆ หนึ่งพี่น้อง เป็นอัน มื้อนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ เป็นวันอัน Good Friday ค่ะ เป็นวันของไอ้อิหยังก็พระเยซูค่ะ เพิ่นตรึงพระเยซูไว้ อันเสียงดังๆ มันหยังเด้อค่ะ เครื่องล้างจานพี่น้อง ผัวข่อยว่า เธอต้องล้างจานใหม่ เพิ่นว่า เพราะว่าเฮาเพิ่งมา เพิ่นว่า ก็โอเคนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับ ส่วนมากเพิ่นก็มีห้อง แล้วก็ห้องน้ำค่ะพี่น้อง ก็แค่นี้ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ก็ยังว่า เดี๋ยวพาเบิ่งทัวร์ห้องน้ำก็บ่มีหยังดอก ก็จบแค่นั้นก็ยังว่า พี่น้อง บ่มีหยังหลายนะจ๊ะพี่น้อง ก็เบิ่งสภาพกันไปเนาะ <laughs> ข่อยใช้ไอโฟนข่อยถ่าย พาทัวร์ เดี๋ยว พาทัวร์ห้อง โอ้ย เครื่องล้างจานก็ยังว่า โอ้ย คิดฮอดหมู่เจ้าอยู่ ข่อยก็คิดฮอดหมู่เจ้าคือกัน